ONE ลุมพินี เด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า ท้าชนนักรบแฟร์เท็กซ์ ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะวัดแกร่งทาเกียคาลิลอฟศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเอ็ด แฟนกีฬาการต่อสู้ไม่ต้องรอกันนานลุ้นเดือดเป็นประจำทุกสัปดาห์กับรายการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ยอดนิยมพร้อมถ่ายทอดสดสู่สายตาผู้ชม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเอ็ด อัดแน่นด้วยคู่แข่งขัน สิบสอง คู่บู๊เต็มกำลังบนเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ คู่เอกเปิดศึกแย่งชิงแต้มชัยที่ ห้า เด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า มวยขวาแข้งหนักวัย ยี่สิบ ปีจากขอนแก่นผ่านไป สี่ ไฟต์ยังแพ้ใครไม่เป็นพบกับนักรบแฟร์เท็กซ์ ขุนเข่าพลังช้างวัย ยี่สิบห้า ปีจากสุรินทร์ที่เก็บชัยมาแล้ว สี่ ไฟต์แต่มาพ่ายในไฟต์ที่ ห้า โดยทั้งคู่จะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ คู่รองของรายการทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์มวยซ้ายตัวเล็กใจโตวัย ยี่สิบสาม ปีจากเมืองปากน้ำผลงานแรงคว้าชัยชนะ สี่ ไฟต์รวดพร้อมได้โบนัสทะลุหลักล้านบาทเปิดหน้าแลกรักเอราวัณมวยข่าววาเชิงดีวัย ยี่สิบสอง ปีจากปัตตานีที่ สอง ไฟต์แรกเก็บสถิติปิดเกมคู่ชกเร็วพ่วงโบนัสกลับบ้านโดยทั้งคู่จะเจอกันในกติกามวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบหก ปอ ขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์จอมทำลายล้างยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะมวยหมัดหนักวัย ยี่สิบแปด ปีจากร้อยเอ็ดขอกลับสู่เส้นทางผู้ชนะหลังเก็บชัยได้ สี่ ไฟต์แต่มาพ่ายไฟต์ที่ ห้า เดินหน้าลุยสายแข็งจากรัสเซียทาเกียคาลิลอฟวัย สามสิบ ปีที่หวังพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ใช่ทางผ่านของใครโดยทั้งคู่พร้อมสู้กันในกติกามวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอ นอกจากนี้ยังมีการกลับมาของโรตีบอยสุไลมานลูกสวนนักสู้จากเมียนมาอดีตพ่อค้าโรตีกลับมาโชว์ฝีมือให้หายคิดถึงดวลกำปั้นคิจานีแจ็คควอรีกวามีอิดหน้าใหม่จากสหรัฐอเมริการวมถึงวิวเพชรโกศลนักมวยหน้าหล่อแชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอขอเปิดตัวด้วยกติกาคิกบ็อกซิ่งพบกับเซอร์เกกอูชากจากรัสเซีย แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเอ็ด คู่เอกเด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า เวอร์ซัส นักรบแฟร์เทค มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ คู่รองทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ เวอร์ซัส รักเอราวัณ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบหก ปอ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง เวอร์ซัส ต้มยำกุ้งภูมิใจไทย มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอ บัวเขียวปอเปาอิน เวอร์ซัส พฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิม มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอ ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ เวอร์ซัส อายัดอันบัตมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอ ยอดนำชัยแฟเทค versus ชัมปางามปอประมุขมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสิบสี่ปอ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ versus ทาเกียคาลิลอฟมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบหกปอ วิวเพชรโกศล versus เซอร์เกกอูชากคิกบ็อกซิ่งแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอ สุไลมานลูกสวนออโต้มวยไทย versus คิจานีจักคอริกวามีอิดมวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอ รุสลันซาติเยฟ versus ฟาริดอาลีบาบาซาดการต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอ กัสซิมูราตอาเมียซานอฟ versus มอเตซาโนรูซีการต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าปอ ลีอันโดรโกเมส versus มิลาดฮอเซนีการต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอ